สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟังสักนิด รู้สิทธิประกันสังคมออกอากาศทาง YouTube โดยสถานีวิทยุของมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยเป็นคนดำเนินการออกอากาศให้นะครับวันนี้ผมจากการโทสมานผู้หลวงจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกสาขาวังทองมาพบกับท่านในรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับการปรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจ่ายค่าบริการทางการแพทย์สำหรับผู้ประกันตนที่ป่วยเป็นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อรองรับการเป็นโรคประจำถิ่น ซึ่งในการที่เราปรับหลักเกณฑ์ก็จะสอดคล้องกับของสปสช.เขานะครับการจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ให้กับพี่น้องประชาชนที่ถือสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติทางด้านของสำนักงานประกันสังคมก็มีการปรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจ่ายค่าบริการทางการแพทย์สำหรับผู้ประกันตนที่ป่วยเป็นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อรองรับการเป็นโรคประจำถิ่นเช่นเดียวกับของสปสช.ก็คือเพื่อให้สอดคล้องกับของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเตรียมความพร้อม ให้การรักษาหรือการดูแลผู้ประกันตนอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทางด้านของสำนักงาน ประกันสังคมก็แจ้งมายังผู้ประกันตนที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือในอนาคตอาจจะติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีคนเป็นกันเยอะอยู่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่แสดงอาการหรือแสดงอาการจะเหมือนกับไข้หวัดทั่วๆไปนะอันนี้เนี่ยก็เราไม่รู้ว่าเป็นโรคโคโรนา 2019 หรือว่าเป็นโรคไข้หวัดกันแน่นะสับสนอยู่เหมือนกันต้องตรวจโดยใช้ ATK ตรวจนะครับซึ่งทางด้านของสำนักงานประกันสังคมได้ปรับหลักเกณฑ์ตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ 4 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไป ข้อที่ 1 ก็คือยกเลิกการดูแลรักษาแบบ Home Isolation Community Isolation Hospital หรือโรงพยาบาลสนามการเข้ารับการบริการประเภท Hospital และก็ OP Self Isolation เนี่ยก็มีการยกเลิกแล้วผู้ประกันตนที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เข้ารับการรักษาพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ประกันตนเองนะใครที่มีสิทธิ์โรงพยาบาลไหนให้ท่านใช้สิทธิ์โรงพยาบาลนั้นหรือโรงพยาบาลในเครือข่ายของโรงพยาบาลตามสิทธิ์ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยนอกก็เข้ารับการรักษาโรงพยาบาลตามสิทธิ์ไม่เสียสตางค์อยู่แล้วเป็นการรักษาตามสัญญาจ้างการให้บริการทางการแพทย์ปี 2565 ฉะนั้นเนี่ยประเภทผู้ป่วยนอกขอให้ผู้ประกันตนสบายใจได้ว่าท่านไม่ต้องจ่ายและอีกเช่นเดียวกันเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของท่านหากการรักษาประเภทเป็นแบบผู้ป่วยใน โรงพยาบาลเบิกเพิ่มเติมเป็นกรณีเบิกจ่ายตามระบบ DRG อันนี้สถานพยาบาลก็จะได้เพิ่มนะครับถ้าเกิดว่าป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประเภทผู้ป่วยใน ทางโรงพยาบาลก็จะส่งเบิกแบบ DRG นะให้ท่านผู้ประกันตนเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลตามสิทธิ์ท่านไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดอันนี้ฝากไว้เลยขอให้สบายใจแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินท่านเดินทางไปต่างจังหวัดไม่สามารถเดินทางกลับมารักษาโรงพยาบาลตามสิทธิ์หรือโรงพยาบาลในเครือข่ายของโรงพยาบาลตามสิทธิ์ถ้าท่านเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินจะเป็นโรคอะไรก็ตามหรือเป็นโรคโควิดก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินไม่สามารถเข้าสถานพยาบาลโรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดได้สามารถเบิกค่าบริการทางการแพทย์ตามประกาศคณะกรรมการการแพทย์ อันนี้ก็จะมีประกาศเมื่อปี 2560 นะก็สามารถเบิกได้ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในถ้าไปต่างจังหวัดแล้วเกิดมีอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินไม่จำเป็นต้องเป็นโรคโควิดนะถ้าเป็นโรคอื่นก็เช่นเดียวกันนะก็ฝากถึงผู้ประกันตนทุกท่านเลยเข้าโรงพยาบาลตามสิทธิ์ฟรีไม่เสียสตางค์ถ้า เดินทางไปต่างจังหวัดเกิดติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จ่ายเป็นกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินผู้ป่วยนอกก็ตามหลักเกณฑ์ผู้ป่วยในก็ตามหลักเกณฑ์อันนี้ ผู้ประกันตนจะได้สบายใจนะสำหรับใครที่เข้ารับการรักษาเป็นโรค ไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ก่อนวันที่ 4 กรกฎาคมก็คือก่อนวันนี้เนี่ยถ้ามีการรักษาต่อเนื่องให้มีสิทธิ์ได้รับการรักษาตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดก็คือก่อนหน้านี้ก็จะมีการรักษาแบบ Home Isolation Community Isolation เนี่ยก็รักษาได้ต่อเนื่อง จนกว่าจะออกจากโรงพยาบาลอันนี้ฝากนะครับทางด้านของเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนายบุญสงฆ์ทัพชยุทธนะท่านแจ้งมายังผู้ประกันตนทุกท่านเลยขอให้ทุกท่านสบายใจรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นท่านก็เป็นห่วงพี่น้องผู้ประกันตนหากติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เนี่ยถ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลตามสิทธิ์ฟรีสบายใจได้ท่านไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลแต่อย่างใดไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอกหรือผู้ป่วยในแต่ถ้าเป็นกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินใช้สิทธิ์โรงพยาบาลอื่นที่ไม่ใช่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของท่านเบิกได้ตามประกาศคณะกรรมการการแพทย์กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับมาถึงเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้ตอนนี้นะครับทางด้านของสำนักงานประกันสังคมได้พัฒนาปรับปรุงการแจ้งการประสบอันตรายกรณีลูกจ้าง ประสบอันตรายเนื่องมาจากการทำงานให้กับนายจ้างผ่านระบบเว็บและหรือผ่านระบบ e-service ให้กับนายจ้างทุกรายเลยถ้าเกิดว่า มีลูกจ้างทำงานแล้วเกิดบาดเจ็บหรือประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานทางด้านสำนักงานประกันสังคมได้แจ้งมายังนายจ้างทุกท่านเลยถ้าเกิดว่ามีลูกจ้างบาดเจ็บเนื่องจากการทำงานต้องเน้นว่าเป็นกรณีประสบอันตรายสาเหตุอันเนื่องมาจากการทำงานให้กับนายจ้างซึ่งแต่เดิมนั้นกฎหมายกำหนดว่าให้แจ้งการประสบอันตรายในท้องที่ที่นายจ้างตั้งอยู่ส่งเป็นเอกสารให้กับสำนักงานประกันสังคมภายใน15 วันนับตั้งแต่วันที่ลูกจ้างประสบอันตราย นับตั้งแต่วันที่ลูกจ้างประสบอันตราย ตั้งแต่นายจ้างทราบหรือควรจะได้ทราบ ซึ่งการแจ้งเอกสารสมัยก่อนเนี่ยจะต้องเดินทางไปยื่นเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการพัฒนาปรับปรุงระบบการแจ้งการประสบอันตรายผ่านระบบเว็บไซต์หรือผ่านระบบ e-service เรียบร้อยแล้ว ทางด้านของสำนักงานประกันสังคมก็แจ้งนายจ้างทุกท่านเลย ถ้าเกิดว่ามีลูกจ้างประสบอันตราย เนื่องจากการทำงานให้ท่านเข้าไปที่ระบบ e-service นายจ้างจะมีทุกรายนะ ระบบ e-service ที่ท่านนำส่งเงินแจ้งเข้าแจ้งออกเปลี่ยนชื่อลูกจ้าง ในระบบเดียวกันนะไปที่หัวข้องานกองทุนเงินทดแทน ซึ่งหัวข้องานกองทุนเงินทดแทนนี้นายจ้างจะใช้กันเป็นประจำก็คือการรายงานค่าจ้างประจำปี ซึ่งจะเป็นการรายงานค่าจ้างในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีลูกจ้างประสบอันตราย ท่านเข้าไปดูที่หัวข้องานกองทุนเงินทดแทน มีเรื่องของการแจ้งประสบอันตรายหรือไม่ ถ้าไม่มีท่านไปเพิ่มสิทธิ์ ไปเปลี่ยนแปลงสิทธิ์และขอเรื่องของการแจ้งการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานเมื่อมีหัวข้อนี้ท่านสามารถเข้าไปแจ้งการประสบอันตรายให้กับลูกจ้างของท่านได้นะ ถ้าเกิดไม่มีลูกจ้างบาดเจ็บเนื่องจากการทำงาน ให้ท่านเข้าไปบันทึกรายละเอียดให้เรียบร้อย กรณีที่มีเบิกค่าทดแทนก็ให้อัปโหลดไฟล์เป็นใบรับรองแพทย์ไปแล้วก็ส่งตัวจริงไปด้วยนะ อันนี้เนี่ยใบรับรองแพทย์ต้องเป็นตัวจริงส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมด้วย และที่สำคัญคือสำเนาสมุดเงินฝากธนาคารของลูกจ้างให้อัปโหลดไฟล์ไปด้วย ถ้ามีหลักฐานการลงไปการทำงานในวันเกิดเหตุ ให้ท่านแนบหรืออัปโหลดไฟล์ลงไปด้วย เพื่อที่สำนักงานประกันสังคมจะได้มีรายละเอียดครบถ้วนนะ เมื่อเข้าไปแจ้งการประสบอันตรายเรียบร้อยแล้วทางด้านของสำนักงานประกันสังคมจะ ดำเนินการวินิจฉัยต่อไป เมื่อมีการรับแจ้งแล้วจะวินิจฉัยได้เนี่ยนายจ้างต้องยืนยันประเภทกิจการให้เราด้วยฉะนั้นเนี่ยท่านควรจะมีการติดตามการแจ้งการประสบอันตรายเหมือนเราซื้อของ Shopee Lazada เนี่ยของมันจะมาสักทีนะ <laughs> รอหลายวันแล้ว ให้ท่านไปติดตามด้วยนะ เมื่อมีการแจ้งการประสบอันตรายแล้วเมื่อเจ้าที่รับเรื่องแล้วจะวินิจฉัย ท่านจะต้องดำเนินการยืนยันประเภทกิจการให้เจ้าที่ด้วย ถ้าเกิดว่ายืนยันประเภทกิจการแล้วเจ้าที่เขาจะวินิจฉัยท่านก็สามารถติดตามเรื่องได้ว่าจะจ่ายค่าทดแทนได้เมื่อไรจ่ายได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ฝากถึงนายจ้างนะ ถ้ามีข้อสงสัยประการใดก็สอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่นายจ้างตั้งอยู่ หรือสายด่วน 1506 ก็ได้ อันนี้ฝากถึงนายจ้างทุกท่านเลย การแจ้งการประสบอันตรายรูปแบบใหม่ จะเป็นระบบ e-compensate แจ้งผ่านระบบ e-service อันนี้ฝากไว้นะครับ พบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้า วันนี้ผมจากกาโทสมานผู้หลงสวัสดีครับ